สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ในเกม PixelGun3D นั่นเอง อันนี้ตื่นเต้นมากถ้าจะบอกว่าถ้าเคยโหลดมาแล้วแต่บาร์ลบเครื่องไงไม่เป็นไรนะไป นี่คือตัวละคร นี่คือตัวละครของเธอ ที่ถ้าเกิดว่าเธอจะตัวนี้ก่อนเลย หุ่นยนต์ตัวนี้อะ11นี่คืออะไรนะ น่าจะปีวันเกิด แต่เธอน่าจะ7 ขวบอยู่ น่าจะไม่ใช่นะ เอาไว้ตรงนี้ ติดเรียบร้อย มีนก มี นักบาสเหรอ ไม่รู้นะ โอเค จิ้งจกข้างคกตุ๊กแก จินดินดิน นี่นะ แป๊บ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 นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อทำไมถ้าต้องตัวผู้หญิงด้วยแล้วเข้าใจเลย อันนี้สเน็กนะสเน็กเพื่อนออเธอร์ เขาชื่อว่าสเน็กก็ถ้าจะตั้งชื่อว่าAOM AOM ก็ได้ AOM AOM แป๊บขอซื้อก่อน ใครที่ไม่รู้จักเกมนี้ถ้าจะบอกว่า มันมีไว้ลองยิงด้วย ใครจะปืนแบบไหนก็แบบนี้นะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมตึ้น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  ชุดซื้อแล้ว ระเบิดยังอันเดิม ซื้อแล้วกระจอก ราคาไม่เห็นจะแพงเลยครับ น้องหมา เอ้า อ๋อใส่นี่ อันถ้าซื้อสเน็กก็ถ้าได้หมากับ น้องสเน็กเขาเก่งน้องเขาจะเก่งนะน้องเขาโหด damage ไม่ต้องสนก็ได้อะ ไปเลย อันนี้ที่เคยเล่นแล้วจะกดล็อกได้ทุกด่านแล้วตอนเนี้ย แต่อันนี้คือเริ่มใหม่หมดเลยถ้าไม่เป็นไรนะเพื่อน อันนี้สุ่มจะได้ map อะไร ช่างมาเถอะไม่ต้องสนนะเพื่อน โอเค มีด่านในหลานให้เราเล่นเลยนะ สระว่ายน้ำก็มีอะไรระเบิดระเบิดตรงนั้น อันนั้นคือด่านทะเลด่านทะเลแม้หนุกดี นี่กี่คนหนึ่งสองสาม เอ้ยแป๊บนึงไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกโอ้หกอ่ะ ห้าหก ห้า ขอสุ่มแล้วกันสุ่ม เฮ้ยมีแมปใหม่มาแล้วด้วยอุ้ยตื่นเต้น แมปใหม่สองคนไม่เอาสองคนไม่เอาหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้เต็มทำไมนี่หนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรฮะไปเลย เขาโทรศัพท์เชื่อมต่อกับโลกทุกโลกนี่ โลก รถ โอ้ยพูดแบบ ว้าว มันมีปืนแบบนี้ด้วยปืนแบบนี้จะช่วยป้องกันเราแต่ไม่ป้องกันเลย แต่เดี๋ยวไม่ช่วยครับ เกาะป้องกันชุดเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วอ่ะ นี่เลย สีอันนี้สีเป็นระดับกลางเลยครับ อันนี้ห้าแล้วครับอันนี้ห้าแล้วครับห้าแล้วครับโอ๊ยอุ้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 ยใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆ อันนี้ไม่ได้เปิดไมค์คุยกับคนอื่นแล้วเธอจะใช้แบบ ซุปเปอร์สตาร์อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยที่เธอเคยเล่นอะ อะไรอ่ะดูดิแค่ระเบิด ดาวนี่กระจอยเดียว ตุ่ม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  ไม่ทันถึงไหนแล้วครับสีแดงเป็นไพ่13แล้ว สีแดงไพ่13แล้วไม่ยอมแน่ไม่ยอมแน่คิดออกแล้ว เวลาไม่มากใช่ไหมแค่หนึ่งนาทีเหลือ1 นาที1 นาที52 นาที มันต้องหาทางได้ตุ้ม กับดักนี่มันคือระเบิดปลอมหรือระตรงสายสุ่มมั้ง อันนี้สีแดงเป็น14แล้ว สีแดงกำลังนำทางของเราเราไม่ยอมเราจะซื้อปืน สีเหลืองๆที่สามารถซื้อปืนได้เห็นไหม ตึ๊ม อันนี้ไม่ช่วยอะไรเลยตัดทิ้ง อ่ะไม่ต้องโสดไป เอ้าโอ้ตกใจ อะไรตามมาโอ้ยตามมาจริงด้วย พลังเพลงเสียง ตึดึม ตาย วิ่งวิ่งก่อนแล้วครับระเบิดได้ไหม เฮ้ยน้องงูอ่ะงูยังอยู่ครับงูยังอยู่งูยังอยู่ ทุกคนถ้าคนตายด้วยสัตว์เลี้ยงของเราก็จะตายด้วยแล้วก็เกิดใหม่พร้อมกัน เห็นสองอันนี้ไหมมันจะไม่มีเลขเพราะว่ามันไม่มีกระสุน อ่ะ เมื่อกี้ถ้าอาจจะได้ผล ทุกคนจำได้ไหมอันสมมตินี่คือกระสุน อ่ะกระสุนยิงขึ้นไปถูกไหมแล้วเราก็ใช้อันเนี้ยใช้ไม้เนี้ยตี อ่ะพอกระสุนลงมาตีอยากรู้จะได้ไหมอ่ะลองดูนะ ใช้ปืนนี้ ดูนะ ตุ้ม เราดู วี่เอ้าไหนอ่ะ เอ้า เอ้าไหนอ่ะไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ถ้าเราแบบไม่รู้เรื่องเรายิงขึ้นไปก็อาจจะโดนตาหัวเราได้ก็ตายแต่ ตอนนี้ สีแดงนำทางเราแล้วเราตายแน่4 3 2 1ปิดอ่ะไปเลยทุยยังไม่จบยังไม่จบ เริ่มใหม่ได้ ถ้ากดโอเคแปลว่าเริ่มใหม่ ถ้าเรา เห็นไหม แล้วเขาบอกว่าจะถ้าอยากเล่นอยู่ก็ถ้าอยากเล่นอยู่ เปลี่ยนด่านบ้างอะ เปลี่ยนด่านบ้างด่านนี้ไม่หนุกเลย ด่านสระน้ำแคบไป ถ้าไปแต่ก็หนุกนะ อ๋อ มีเลือกแบบตุ่มอุ้ยอ๋อจำได้อ๋อก็จะย้อนแบบถ้าเคยเล่นเกมหนึ่ง มันเหมือนอันนี้มีสถานที่ใหม่อยู่ ตึดึมตึดึมตึมตึมตึดึม11เหมือนเดิม อายุ7 ขวบ สงสัยอะอาเธอเลยแหละ สงสัย อาจจะเป็น วันเกิดของตัวเราเอง ในเกมตัวของ ถ้า7 ขวบก็จริงแต่ตัวนี้ถึง ข้างหลังครับ